ทุกคนครับวันนี้ครูมีครูฝึกสอนมามาสอนห้องพวกเราเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนอย่าดื้อกับครูนะครับโอเคนะ ได้ ครูพึ่งฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเช้านี้ครูก็จะมีกิจกรรมง่ายๆมาให้เราทำกันนะคะก็คือให้ดูภาพแล้วก็ลองตีความหมายกันดูว่านักเรียนคิดเห็นยังไงกับภาพนี้นะคะ
ผมว่าเป็นนกนะครับครู
อ้าวเห็นภาพนกนี้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายยังไงบ้าง
อิสรภาพค่ะ
ความสวยงามครับครู
การปลอบประโลมการร้องไห้คร่ำครวญค่ะ ตอบ เอ้าถูกไหมวะ
เกิดสถานการณ์แบบนี้ฉันต้องทำยังไงดีเนี่ย งั้นลองใช้วิธีเชิงบวกก่อนละกัน ความเห็นของครีมเป็นความเห็นที่น่าสนใจนะไหนครีมลองอธิบายคำว่าปลอบประโลมร้องไห้คร่ำครวญมาดูสิ
คำว่าพิราบพ้องเสียงกับคำว่าพิราบซึ่งมันแปลว่าการร้องไห้คร่ำครวญค่ะ ส่วนในภาพมีรูปมือยื่นออกมา เพื่อรองรับคล้ายๆกับปลอบประโลมอยู่ค่ะ หนูก็เลยตีความว่าการปลอบประโลมร้องไห้คร่ำครวญค่ะ
มุมมองของครีมเนี่ยถือว่าเป็นมุมมองที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งครูก็ชอบนะ แล้วก็ชอบความหมายที่ทุกคนให้มาด้วย การตีความหมายจากภาพไม่มีผิดไม่มีถูก บางคนอาจจะเห็นในสิ่งที่อีกคนไม่เห็นก็ได้ ครูว่ามุมมองหลากหลายของพวกเราก็จะช่วยให้ภาพนี้มีความหมายที่สมบูรณ์มากขึ้นด้วย
และจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าคุณครูเนี่ยได้มีวิธีการนะครับทางจิตวิทยาเชิงบวกในการเสริมสร้างอุปนิสัยที่เรียกว่าการมีมุมมองที่หลากหลาย ลงไปทั้งกับตัวเด็กนะครับที่ตั้งคำถามหรือมีมุมมองที่แตกต่างกับเพื่อน รวมไปถึงเพื่อนในห้องเรียนด้วยนะครับผมจะขออนุญาตมาสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับกระบวนการที่คุณครูได้ใช้ในห้องเรียนในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าใช้กระบวนการอะไรไปอย่างไรบ้างนะครับคุณครูเนี่ยได้ใช้กระบวนการไปทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกเลยสิ่งที่คุณครูได้ทำไปในห้องเรียนก็คือการเปิดโอกาสให้ได้ยินเสียงของเด็กครับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ยินเสียงของเด็กเนี่ยได้ฟังในมุมมองที่หลากหลายของเด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณครูจะได้ยินเพียงคนเดียวนะครับแต่เพื่อนคนอื่นๆของเขาเนี่ยได้ยินไปพร้อมกับคุณครูด้วยครับนั่นหมายความว่าเขาจะรู้สึกว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับที่เขาจะสามารถมีมุมมองที่แตกต่างกับเพื่อนๆได้รวมไปถึงเพื่อนในห้องก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับว่าห้องเรียนนี้ปลอดภัยเหลือเกินเขาสามารถมีมุมมองแบบใดก็ได้นะครับมุมมองของเขาไม่ว่าจะแตกต่างยังไงก็จะถูกได้ยินได้ฟังครับและขั้นตอนที่สองที่คุณครูได้ใช้นะครับก็คือการเสริมพลังให้กับเพื่อนทั้งห้องเรียนนะครับให้เขารู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะมีมุมมองที่เหมือนกันนะครับหรือว่ามุมมองที่แตกต่างกันล้วนแล้วแต่เป็นมุมมองที่มีความหมายถ้ามุมมองเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเขาจริงๆนะครับเป็นความคิดของเขาเป็นการสรุปความของเขาเองและจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับถ้าเขาได้เรียนรู้มุมมองที่แตกต่างมุมมองที่เหมือนว่ามีรากวิธีคิดจากอะไรบ้างก็จะทำให้ความรู้สึกของเขานะครับต่อการมีมุมมองที่หลากหลายเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีความสุขและสำหรับขั้นตอนที่สามนะครับที่คุณครูได้ใช้นะครับก็คือการบอกถึงประโยชน์ครับของการมีมุมมองที่หลากหลายอย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านะครับว่าการติดตั้งอุปนิสัยเชิงบวกลงไปในตัวบุคคลเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่เราจำเป็นที่จะต้องบอกให้ได้ว่าอุปนิสัยนั้นเนี่ยมีคุณลักษณะหรือว่ามีประโยชน์อย่างไรกับชีวิตของคนแต่ละคนถ้ามีนิสัยนั้นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่คุณครูได้ทำเนี่ยก็คือการอธิบายนะครับว่าการมีมุมมองที่หลากหลายเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรความหมายและการตีความเหล่านี้แหละครับจะถูกติดตั้งลงไปในความทรงจำและความรู้สึกของเด็กครับและนี่แหละครับคือกระบวนการนะครับในการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกในเรื่องของการมีมุมมองที่หลากหลายนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกติดตามพวกเราได้นะครับในช่องแห่งนี้ The Mindset Maker ครับรวมไปถึงไปดูพวกเราได้นะครับที่เพจของเราจะมีความรู้มากมายเลยครับเพจของเราชื่อเดียวกันเลยครับก็คือ The Mindset Maker เหมือนกันครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับว่าความหมายของการสร้างอุปนิสัยเชิงบวกทั้ง ยี่สิบสี่ แบบเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างไปดูพวกเราได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท มายเซ็ตเมกเกอร์ ดอท ซี โอ ครับแล้วพบกันนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปที่เราจะเอามาชวนคุยกันนะครับเกี่ยวกับการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกจะเป็นเรื่องอะไรสัปดาห์หน้าพบกันครับสวัสดีครับ